จังจังหวัดชัยภูมิโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านอนันต์นาคนิยมเนี่ย ท่านก็มีนโยบายและก็มีเป้าหมายที่จะให้ ผู้ที่ผลิตผ้านะครับโดยเฉพาะกลุ่มทอผ้าในพื้นที่ จังหวัดชัยภูมิประมาณสามร้อย สิบสามกลุ่มเนี่ย ได้ ผลิตผ้าที่ใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับโดยเพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับซึ่งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับย้อมสีธรรมชาติ หนองบัวแดงเนี่ย ก็เป็นกลุ่มเมืองที่ ส่งเสริมในเรื่องของการใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในการย้อมสีของ ผืนผ้า นะครับก็ มีพี่ๆน้องๆที่อยู่ในชุมชนที่เข้ามาเป็น ผู้ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานแล้วก็ส่งผลให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้นะครับสร้างอาชีพ ซึ่งมีรายได้เป็นเป็นต่อวันก็ เฉลี่ยอยู่ประมาณวันละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ ซึ่งรายได้เหล่านี้ครับมันก็จะไปตอบโจทย์กับพี่ๆน้องๆพวกเราในเรื่องของการ ยกฐานะจากความเส้นเส้นเส้นความยากจนนะครับ
ทุกๆอย่างทุกๆก้าวเดินทุกๆเส้นใยทุกๆวันน่ะเราก็มีความสุขกับสิ่งที่เราทำ ก็เหมือนกับทุกๆวันเนี่ยเราแทบจะไม่ได้ต้องทำงานเลยมันเป็นความสุขอะค่ะ อำเภอหนองบัวแดงเนี่ยเป็นอำเภอที่มีหุบเขาล้อมรอบทำนาได้ปีละหนึ่งครั้ง หลังจากทำนาเนี่ยพี่ป้าน้าอาพี่อุ๊ดเนี่ย ไปทำงานก่อสร้างหมดเลยพ่อไปทางแม่ไปทางสถาบันครอบครัวหมายถึงว่าครอบครัวเขาไม่ค่อยอบอุ่นไง ถ้างั้นเราก็มาพายายๆทอผ้าเถอะ มื่อนี้ก็มื่อนี้แล้วป่ะ โอ้ยคนหลายคนมารวมกันไม่ง่ายเลยอะกว่าจะมาวันนี้นะน้ำตาเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นหลายปี๊บนะ <laughs> คือเราต้องยอมรับว่าชุมชนเนี่ยมันอ่อนไหวง่ายพอมีงบประมาณมาก็ทะเลาะกันอะมันก็เลยกลายเป็นว่าชุมชนเองเนี่ยมีความไม่สามัคคีกันเกิดขึ้นละ ก็ให้แต่ละหมู่บ้านเนี่ยทำงานตามความเหมาะสมของหมู่บ้านด้วยนะคนอีสานเขาเอิ้นเปิงบ้านไหม คนมัดหมี่ถนัดมัดหมี่มันจะออกมาสวยเนาะ คนถนัดทำเส้นก็จะทำเส้นได้สวยคนถนัดอันไหนก็ทำอันนั้น มัดหมี่สวยทอผ้าสวยย้อมสวยทำเส้นสวยผ้าเราออกมาก็สวย ส่วนใหญ่ดีไซเนอร์จะเป็นคนบอกหรือลูกค้าเป็นคนบอกเราแล้วพี่อุ๊ดก็มาถ่ายทอดอีกทีหนึ่งเพราะพี่อุ๊ดเป็นคนทำการตลาด สมาชิกของพี่อุ๊ดร้อยแปดสิบคนนะกระจายไปทั่วค่ะสามตำบลแปดหมู่บ้าน เริ่มแต่เส้นใยเนาะปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะอยู่บ้านนาทุ่งใหญ่พื้นที่ภูมิอากาศเขาจะอยู่ตีนเขาเขาก็จะปลูกหม่อนเลี้ยงไหมได้ค่อนข้างได้ผลผลิตดีแล้วก็อีกหมู่บ้านหนึ่งบ้านกุดชุมแสงกลุ่มนี้ถนัดที่จะทอจะให้มายอมก็ไม่ทำจะให้ปลูกเลี้ยงไหมอะไรเงี้ยไม่เอาอันนี้ก็คือกลุ่มทอผ้า แล้วกลุ่มบ้านลาดใต้กลุ่มนี้เหมาะที่จะปลูกฝ้ายเพราะหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ทำเรื่องมหาบุญจุลกฐินหมู่บ้านนี้ก็จะปลูกฝ้ายเยอะมาก ให้เขาทำงานที่เขารัก แล้วก็มีความสุขพอทำไปได้ประมาณสักสิบกว่าปีมาเนี่ยเราก็เลยมองออกว่าเงินก็กลายเป็นเรื่องรองแล้วคือทำงานที่เรารักทุกๆวัน เท่ากับเรามีความสุขทุกๆวันในงานที่เราทำ พอเราทำเรื่องสิ่งทอมาก็จะมีเหมือนลูกค้าก็จะเยอะขึ้นนะคะพอลูกค้าเยอะขึ้นก็อยากมาเที่ยวหาเราแล้วก็อยากมาเรียนรู้เรื่องย้อมสีธรรมชาติเราก็กลายมาเป็นว่าหลังๆเราก็เลย มาทำเป็นฟาร์มสเตย์ด้วยค่ะเป็นเหมือนที่พักอะค่ะมีแปดห้อง แล้วทำกลางทุ่งนานะคะ เรามีพื้นที่ในเรื่องของฟาร์มสเตย์ที่ห้าสิบไร่แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือเป็นโซนของสิ่งทอก็คือมีแปลงหม่อน แล้วก็มีแปลงฝ้ายแล้วก็จะมีโรงย้อมผ้าเพื่อที่เด็กๆจะได้มาเรียนรู้ในการทำสิ่งทอในรากเหง้าของของ วัฒนธรรมของไทยเราอะค่ะ ของเราตอนนี้เราจะทำเหมือนลักษณะเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยเพราะเราทำเรื่องของ ของสีธรรมชาติเราก็เลยจะเน้นมากที่สุดก็คือเรื่องธรรมะกับธรรมชาติเพื่อคนกรุงเทพก็จะได้มาผ่อนคลาย จะได้มาเรื่อง ทานอาหารออร์แกนิก แล้วก็อยู่แบบธรรมชาติ สิ่งที่เราทำงาน ธรรมะกับธรรมชาติหรือทำเรื่องออร์แกนิกเนี่ยคือการให้ ยายๆที่ย้อมผ้าก็ปลอดภัย แล้วก็คนที่มาเรียนรู้กับเราก็ปลอดภัยในเรื่องของการทำงาน สิ่งที่เราให้หนึ่งเราได้เรื่องของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมก็อุดมสมบูรณ์ และถามว่าชุมชน ก็มีความสุขมากกว่าเงินที่เขาได้รับ สิ่งที่เราได้รับก็คือมากกว่าความสุขก็คือความเข้มแข็งของชุมชนค่ะ